สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปีเตอร์ คอร์ปเลี้ยงลูกให้อยู่แบบธรรมดาเรียกได้ว่าหลายคนคงยังจำได้ดีสำหรับกรณีข่าวปีเตอร์ คอร์ป ไดเรนดัลที่ได้เลิกรากับอดีตภรรยาพลอยพลอยพรรณทวีรัตน์หลังจากที่ทั้งคู่ได้เข้าพิธีแต่งงานกันเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีลูกชายด้วยกันสองคนได้แก่น้องแพนเทอร์และน้องพูม่าและเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านพลอยพลอยพรรณนั้นเลี้ยงลูกชายน้องพูม่าน้องแพนเทอร์เป็นส่วนมากและจะมีบางครั้งที่อดีตสามีหนุ่มปีเตอร์แวะมารับและมาหาลูกๆโดยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวยังสาวพลอยพลอยพรรณนั้นเผยว่าทางโรงเรียนให้น้องแพนเทอร์ลูกชายคนโตเขียนจดหมายน้อยเนื่องในวันแม่แล้วส่งให้คุณแม่จนสาวพลอยถึงกับน้ำตาไหลแม้ว่าสถานะของความเป็นสามีภรรยาจะต้องจบลงยังคงหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกชายทั้งสองอย่างน้องแพนเทอร์และน้องพูม่าที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักเลยทีเดียวซึ่งเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเพราะอยู่กันพร้อมหน้าครอบครัวทั้งปีเตอร์พลอยน้องแพนเทอร์และน้องพูม่าที่แฟนๆไม่ได้เห็นแบบนี้มาสักพักใหญ่แล้วและยังแสดงให้เห็นว่าถึงแม้พลอยและปีเตอร์จะแยกทางกันแต่ทั้งสองก็ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยทีเดียวสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายก็ยัง support ทำตามหน้าที่เหมือนเดิมถามว่าดันเต็มที่ไหมก็อยู่ที่ตัวน้องถ้าเขาอยากทำก็พร้อมส่งเสริมเต็มที่แต่ห้ามทิ้งการเรียนเด็ดขาดและเรื่องนี้ก็เห็นตรงกันกับอดีตภรรยาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ